เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ นายอำเภอหัวหินเปิดการอบรมดับเพลิงเบื้องต้นค่ะ ที่ลานด้านหน้าศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน เวลา 9 นาฬิกาวันที่ 5 ตุลาคม 2565 นายพลกิจพวงวลัยศิลป์นายอำเภอหัวหิน เป็นประธานเปิดการอบรมดับเพลิงเบื้องต้นและฝึกซ้อมอพยพหนีไฟประจำปี 2565 จากการเปิดศูนย์การค้ามาเป็นระยะเวลา 17 ปี ปีนี้ทางศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน จัดการอบรมขึ้นอีกครั้งถือว่าเป็นครั้งที่ 15 เว้นระยะการอบรมเนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 มา 2 ปี การอบรมครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 6 ตุลาคม 2565 มีนายอมรเทพอ่วมมีเพียรผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหินกล่าวรายงาน พร้อมด้วยพนักงานศูนย์การค้า เจ้าของร้านค้าและพนักงานร้านค้าจำนวน 500 ร้านค้าเข้าร่วม วันนี้เป็นการอบรมในภาคทฤษฎี มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 700 คน ได้รับเกียรติจากนายภักดีพสุทันที่ปรึกษางานป้องกันอัคคีภัยของศูนย์การค้า และทีมเจ้าหน้าที่ไฟเออร์แมนของศูนย์การค้า ร่วมบรรยายให้ความรู้ภาคทฤษฎี ประกอบด้วยการสาธิตและฝึกใช้ถังดับเพลิง การดับเพลิงที่เกิดจากเพลิงประเภท A ประเภท B ประเภท C และการใช้สายน้ำดับเพลิง ในส่วนภาคปฏิบัติโดยการซ้อมอพยพหนีไฟจะมีขึ้นในวันที่ 6 ตุลาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงาน เพื่อให้ผู้ประกอบการร้านค้าและพนักงานมีความพร้อมในการระงับอัคคีภัยเบื้องต้น สามารถปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องเมื่อเกิดอัคคีภัย เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของศูนย์การค้า ผู้ประกอบการร้านค้า พนักงานร้านค้าทราบถึงแนวทางการป้องกันระงับอัคคีภัยได้อย่างถูกต้อง เพื่อปฏิบัติตามประกาศความปลอดภัยในสถานประกอบการลูกจ้าง ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงมหาดไทย และที่สำคัญเพื่อสร้างความปลอดภัยและความมั่นใจในชีวิตและทรัพย์สินให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ตอนประมาณ5 ทุ่มนะครับ แล้วก็เกิด